อ่า Good evening สวัสดีตอนเย็นครับท่านผู้ชมครับผมดรเจมส์นะครับ ช่วงนี้ไม่เห็นหน้ากันหน่อยนะครับ เพราะว่าคือผมอยากที่จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็แล้วก็จะอัปโหลดลง YouTube นะครับ เพื่อให้เห็นเป็นภาพ คือบางคนหลายๆคนเนี่ย เห็นภาพในไลฟ์สดผมใน Facebook เนี่ยก็คงจะเบื่อหน้าผมแย่แล้วนะ ก็ดีตอนเย็นนี้นะครับ ผมมีภารกิจนะที่จะต้องย่อยนะครับกาบมะพร้าวเอาบางคนเกิดความสงสัยดรเจมส์จะย่อยทำไม เพราะว่ากาบมะพร้าวจริงๆมันย่อยอยู่แล้วครับ ที่จริงผมไม่ได้ย่อยลักษณะกาบมะพร้าวในลักษณะนั้นนะครับ เพราะว่ากาบมะพร้าวโดยปกติเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะมันเป็นสภาพละเอียดอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการที่จะย่อย ก็คือย่อยสารที่มันติดอยู่กับกาบมะพร้าวเนี่ยนะครับ เออไม่ใช่กาบมะพร้าวพูดผิดขุยมะพร้าว เดี๋ยวพูดผิดอีกขุยมะพร้าวนะครับ เพื่อให้เพื่อให้สารพวกนี้มันมันออกไปนะครับ ถามว่าสารตัวนี้นะฮะสารสารตัวนี้เราไปหาอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะว่าสารตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ สารตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่หยุดยั้งการเจริญเติบโตของรากพืช โดยปกติเนี่ยที่เรานำเอาพวกกากมะพร้าวเนี่ยนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ ไปชำนะครับชำต้นไม้โดยส่วนใหญ่ที่เขาใช้ชำต้นไม้เนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ใน YouTube เนี่ยเขาจะไม่บอกหรอกว่าเราจะต้องแช่น้ำไว้ก่อน เพราะว่าคือบางคนเนี่ยอาจจะแช่น้ำหรืออาจจะไม่แช่น้ำดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้นำเอากาบมะพร้าวมาแช่น้ำไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ แต่ถ้าหากว่าเรานำเอาไปแช่น้ำแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้เช่นกัน โอเค ผมยกตัวอย่างก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าเข้าสู่กระบวนการ คือผมได้ใช้กาบมะขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ ในการชำต้นไม้สองต้นนะฮะชำต้นไม้สองต้น ก็คือต้นอ่าต้นนกน้อยนำโชคนะครับ ใบด่างนะครับนกน้อยนำโชคใบด่างนี่คือต้นนี้นี่นะครับ คือต้นนี้ต้นนี้แตกใบอ่อนแล้วครับนี่ต้นนี้แตกใบอ่อนแล้ว แล้วก็นี่ครับต้นนี้แตกใบอ่อนแล้วเช่นกันฮะเนี่ยไอเนี้ยไม่ตายแล้วนะครับ ตอนแรกอ่ะมันไม่มีใบอ่อนนะแต่ตอนนี้มันแตกใบอ่อนแล้วนะครับ จริงๆมันมาจากต้นนี้แหละนะจริงๆมันมาจากต้นนี้เดี๋ยวต่อไปผมจะขยายเอาเอาข้อเนี้ยเอาข้อนี้ไปทำเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเกะกะมากเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเฟื่อย <laughs> เริ่มยาวเนี่ยผมตัดจากข้อนี้ แล้วผมก็ใช้ปูนขาวทา มันก็ยังอยู่ได้เห็นไหมฮะอ่ายังอยู่ได้แล้วเขาก็เจาะข้างล่างนี่นี่ก็เหมือนกันครับ ข้างล่างเนี่ยผมทำเป็นขุยมะพร้าวพันเอาไว้หุ้มเอาไว้นะครับหุ้มเอาไว้โดยการใช้ถุงดำรัดเอาไว้ มันก็เลยอยู่ในสภาพเป็นขุยมะพร้าวเลย แล้วในขณะเดียวกัน มันก็จะมีความชื้นของขุยมะพร้าวเนี่ยมันก็ทำให้ผักตรงนี้ขึ้นด้วยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยไม่ตายแล้วนะครับเนี่ยข้อเนี่ยตรงนี้เขาก็จะออกเป็นก้านอ่อนๆขึ้นมาต่อไปตรงนี้จะเป็นต้นทั้งหมดนะครับเฉกเช่นเดียวกันนะฮะเฉกเช่นเดียวกันกับอันนี้ อันนี้ผมใช้ขุยมะพร้าว เนี่ยกำลังทำอยู่ครับ แต่ยังไม่ได้ลงดินเนี่ย แตกใบอ่อนแล้วเนี่ยเนี่ยปุ่มใบออกแล้ว แตกใบอ่อนแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับนี่ใบอ่อนออกแล้วเนี่ยใบอ่อนออกตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นขุยมะพร้าวเนี่ย ก่อนที่ จะนำเอามาเพาะชำต้นไม้เนี่ยนะครับ เขาจะต้อง แช่ก่อน แช่น้ำก่อนเพื่ออะไร เพื่อให้สารตัวหนึ่งที่มันหยุดยั้งการเจริญเติบโตของรากเนี่ยนะครับ มันหลุดออกไป อ่าใช่ไหม นั้นเนี่ยสารที่ เราไม่ต้องการเนี่ยนะครับ มันอยู่ในขุยมะพร้าวแต่ขุยมะพร้าวเราต้องการ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ช่วยในการ ช่วยในการสร้างการเจริญเติบโตของรากเนี่ยนะครับ ผมก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปในน้ำเนี่ยแหละครับไม่ต้องใส่ที่ไหนหรอก อ่า วิธีการก็ไม่ยากฮะ เอาขุยมะพร้าวเนี่ยแช่ลงไป ขุยมะพร้าวเนี่ยแช่ลงไป แช่ลงไปเลยครับ กดลงไป อาจจะยังไม่ได้กดก็ได้นะ เพราะมันยังไม่หมด ท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่า ผมเอามาแช่แล้วผมจะไปทำอะไร เดี๋ยวผมจะไปไปชำ กิ่งพันธุ์ที่ ผมจะตัดออกจากมะกรูด นะมะกรูดต้นนี้ฮะมะกรูดต้นบ้านผมเนี่ย ตอนนี้มะกรูดต้นนี้ครับเขา เขาออก เขาออกลูกแล้วเขาปีเขามีลูกออกแล้วปีที่ปีที่แล้วหรือปีกายเนี่ยนะครับมะกรูดต้นเนี้ย ไม่ได้ออกลูกนะ ปีปีที่แล้วเนี่ยหรือปีกายเนี่ยอ่ามะกรูดต้นเนี้ยมันไม่ได้ออกลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ มีความ สงสัยว่าเอ้ยมะกรูดต้นนี้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็เลยไปทำโคนปรากฏปีนี้ออกลูกแล้วครับ ออกลูกแล้วครับเป็นมะกรูดพันธุ์อะไรเดี๋ยวผมไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะว่าแม่ผมปลูกมาก่อนนะผมก็เลยเอา ขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในกระสอบ เนี่ยนะเอามาใส่ เอามาใส่ในถังถังที่ผมเพิ่งใส่น้ำไว้เนี่ยแหละจริงๆเนี่ยผมใส่น้ำมากไปหน่อย เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ ค่อยๆลงไปเองฮะหรือไม่เราเราก็กดลงไปหน่อยเนี่ยแน่นนะครับ ค่อนข้างแน่นครับเนี่ย เนี่ยนะครับกดลงไป นะกดลงไป เนี่ยครับแน่นเนี่ยแน่นแน่นอยู่ เนี่ยครับผมก็ขุยมะพร้าวเนี่ย เนี่ยจากตรงเนี้ยนะครับใส่ไป โปะเข้าไป โปะด้วยแล้วกดด้วยนะกดด้วยโปะด้วยแล้วกดด้วย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวประมาณนี้เรายกเทได้ไหม คงไม่ได้เพราะถือมือเดียว แต่ไม่เป็นไรน่าจะได้ นะน่าจะได้ นะครับวิธีการทำยังไงครับวิธีการผมก็ทำอย่างนี้ครับจุ่ม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าขุยมะพร้าวมันไม่ได้หนัก สิ่งที่ทำได้คือสิ่งต้องต้องเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักขุยมะพร้าวมันไม่ได้หนักครับไม่หนักมาก ไม่หนักถึงขนาดที่ว่า มันลงไป ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรต้องทำแบบนี้แหละ นะ ก็ต้องทำแบบนี้แหละฮะ ขุยมะพร้าวลงน้ำ บางคนสงสัยทำไมผมไม่ใส่ไปในนั้นเลยในนั้นน้ำในนั้นเขาเตรียมไว้ครับ เตรียมไว้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮะเรื่องเหลือขวดอีกหลายขวดเลยนะ เนี่ยฮะเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำเอาไว้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ย่อย ย่อยพืชนะครับ ย่อยพืชนะอ่าเออไม่ใช่ขออภัยย่อยย่อยปุ๋ยฮะ ย่อยปุ๋ยเพื่อให้พืชย่อยปุ๋ยเพื่อให้พูดพืชโอ้ย ไม่ต้องกลัวว่าใครจะแย่งพืชแล้ว แย่งเออ <laughs> ย่อยย่อยปุ๋ยเพื่อให้พืชเขาดูดซึมได้ง่ายครับดูดซึมได้ง่าย นั้นเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยผมก็กดลงไปนะฮะ เนี่ยกดลงไป อืม เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยครับขุยมะพร้าวเนี่ย กดลงไปครับ น้ำที่ออกจากโอ้โหเข้าตาน้ำที่ออกจากขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับมันจะมีสารประเภทหนึ่ง นะครับที่ ที่ทำให้รากของต้นไม้เนี่ยนะครับมัน มันไม่เจริญเติบโต นะฮะแต่ว่าถ้าใครจะเอาขุยมะพร้าวไปกำจัดหญ้าได้ครับเพราะว่า เพราะว่าขุยมะพร้าวน้ำน้ำน้ำในขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับมันจะหยุดยั้งการเจริญเติบโตของ เนี่ยน้ำที่มันเป็นสีสีน้ำตาลเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับนะฮะ เนี่ยน้ำที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยครับ เอาบางคนยังสงสัยเอ้ยขุยมะพร้าวมันเป็นสีน้ำตาลได้ไงขุยมะพร้าวเนี่ยน้ำน้ำน้ำที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย ต้องทำให้มันเป็นสีขาวทั้งหมดครับต้องแช่ไว้นานๆต้องแช่ไว้นานๆที่จริงเนี่ยผมอยากจะทำได้สองสามรอบ เนี่ยเนี่ย เห็นไหมฮะ อ่า โอเคประมาณนี้ยังไม่หมดครับต่อฮะ ต่อครับผมก็ต้องใส่ไปอีกปึ๊บปกมา นะ ปึ๊บปกไป นะ มาปึ๊บ ปกไป นะอ่า ปึ๊บแล้วก็ ปกลงไป โอ้ จะหมดหรือยังครับเนี่ย ยังไม่หมดเนาะอ่าเดี๋ยวเอาให้มันหมดก่อน อ่าปึ๊บปกลงไป นะ น่าจะยกได้แล้วมั้ง ไปดูกันนะโอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ ทีนี้วิธี วิธีที่ผมจะยกผมก็ โยนมาด้านนี้เสร็จแล้วก็เทนะครับ เห็นไหม อ่าเนี่ย เทครับ เกลี้ยงเรียบร้อยฮะเนี่ย เกลี้ยงแล้วครับเนี่ยอาหารกุ้งกุลาดำซีพี <laughs> ไม่ใช่ฮะเขาเอามาใช้ใส่การใส่ขุยมะพร้าว ทีนี้ผมก็กดครับ กดลงไปกดต้องกดให้จมนะครับท่านผู้ชมกดให้จม อ่ากดให้จม กดให้จมเลยครับ นะ ตรงไหนที่ยังมันตรงไหนที่ยังเป็นน้ำตาลอ่อน นะครับกดให้มันเป็นน้ำตาลแก่ให้หมด ท่านผู้ชมฮะ กดให้มันเป็นน้ำตาลแก่ให้หมด เนี่ย หรือเราจะใส่น้ำจริงๆถังเนี้ยเล็กไป แต่ไม่เป็นไรครับพอได้ <laughs> พอได้ในสถานการณ์แบบนี้ นะพอได้นะ นวดไปครับ นวดไปเรื่อยครับเนี่ย นวดไปเรื่อยครับเนี่ย นะ นะอ่า เนี่ย คนก็ได้ครับเนี่ย ดรเจมส์ใส่น้ำเพิ่มดีไหมเป็นความคิดที่ดีฮะ <laughs> เดี๋ยว ผมเอาอะไรดีตักน้ำอ๋อใช้บัวดีกว่าเนาะ ใช้บัวดีกว่าการตักน้ำถ้าไม่ใช้อย่างอื่น ก็ควรจะต้องใช้บัวเดี๋ยวผมหยิบบัวก่อนนะ ใช้บัวเนี่ยใช้บัวบัวเตรียมไว้แล้วครับนี่นี่ผมดัดแปลง ดี ไอ วาย อ่ะโดยการใช้เก้าอี้เป็นที่แขวนบัว <laughs> เก้าอี้นะครับเก้าอี้ตัวหนึ่งเก้าอี้ เนี่ย อ่ะ เนี่ยเห็นไหมชำนาญไหม <laughs> เนี่ยผมก็ตักตัก ตักแล้วก็ถือโอกาสล้างมือไปด้วยเลย ฮะถือโอกาสล้างมือด้วยเลยนะครับ ตักขึ้นมาครับ นี่พอไหมน่าจะพอนะ โอเคลดลงไปเลยครับ ถือโอกาสล้างล้างรอบๆไปด้วยนะ ล้างรอบๆไปด้วย อ๋อนี่เปลือกไข่แม่เขาจะมาทำเป็น แคลเซียมฮะ เพราะว่าไข่ที่เขามาใช้เนี่ย เขาก็นำเอามาใช้ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้แล้ว นะครับอ่ะโอเคเหลืออยู่แค่นี้ถามว่าผมจะทำอะไรต่อผมก็มาลดกระทะขบต้นนี้ ผมก็มาลดตะขบต้นนี้ อ่าแล้วก็บังเอิญ บังเอิญเห็นพอดี จึ๊ก เอาสักหน่อย อ่าเอาสักหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่า จะได้รุ่นนี้กลับกล้องไม่ได้ฮะ อร่อย หวานหวาน เอาอีกเอาอีก อ่าเอาอีกดีครับเกิดมาตัวสูง อืม อืมอร่อยอร่อย อืม อืมอร่อย หวานฮะกรอบอร่อย ตะขบต้นนี้ก็ ก็อยู่อย่างเงี้ยสบายดี ที่ผมส่องเนี่ยนี่คือโฮย่านะครับ อ่านี่คือโฮย่าโฮย่าเนี่ยเขาใช้รากอากาศส่วนหนึ่งแล้วก็เขาใช้ดินส่วนหนึ่ง แต่จริงๆอ่ะเขาเป็นไม้ เป็นไม้รอง คือเขาต้องเกี่ยวเป็นไม้หลักนะครับเป็นโฮย่าแต่ถามว่าแค่นี้เขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้ครับสบายๆเพราะว่าเขามีรากอากาศในอากาศมีความชื้นนะถ้า ถ้าพูดถึงธรรมชาติโอเคครับเล่าต่อครับยังไม่จบ <laughs> อืม เนี่ย ทีนี้ผมก็แช่ไว้แบบนี้ครับ แช่ไว้แบบนี้จริงๆเนี่ย ถ้าจะให้ดี หาอะไรกดเพื่อให้ หาอะไรกดเพื่อให้มันลงได้ได้ให้ได้ทั้งหมดจริงๆเขาจะใช้แผ่นพลาสติก ที่เป็นแผ่นพลาสติกปิดฝาท่อ อ๋อแบบนู้น แบบนู้นฮะ แต่ว่าถังเนี้ยมัน มันมันมันเล็กกว่าไอเนี้ยมันปิดไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ผมใช้กระเบื้องได้ไหมได้ แต่ว่าไม่ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้แค่นี้โอเคแล้ว นะครับแช่ไว้ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือหมดแล้วนะอันนี้คือขุยมะพร้าวนี่หมดแล้ว ผมก็จะเตรียมทำเพื่อว่าจะไปชำผักอันนี้คือแปลงผักรวมมิตรครับ เนี่ยแปลงผักรวมมิตรครับมีทั้ง ผักชีมีกวางตุ้งมี โอ้หลายตัวฮะเนี่ยขึ้นหมดแล้วเนี่ย ผักชีมีกวางตุ้งอันนี้คือแปลงผักรวมมิตรเดี๋ยวผมจะไปทำทางด้านนี้ ทำเดี๋ยวผมจะทำอะไรเดี๋ยวผมจะจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้มาให้มาดู วิธีการย่อยขุยมะพร้าวก็คือ โดยการนำเอาสาร สารที่อยู่ในขุยมะพร้าวตัวเนี้ยที่ป้องกันไม่ให้รากงอกเนี่ยนะครับ เอาเอาออกไปโดยการแช่น้ำแต่แช่น้ำต้องแช่ทิ้งไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตะแกรงมา ตะแกรงมารินน้ำออกหมดตะแกรงตรงนู้นก็ได้ได้ไม่เป็นไรรินน้ำออกโดยการใช้อีกถังหนึ่งซึ่งอีก หรือไม่ผมก็จะใช้ใช้บัวเนี่ยตักน้ำออกจากเนี้ยออกแต่ว่าขุยมะพร้าวเนี่ยต้องเกลี่ยออกก่อนนะแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วแช่อีกรอบหนึ่งอย่างน้อยต้องสองรอบครับถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาสารที่มันป้องกันอ่า การรากงอกเนี่ย <laughs> ออกได้ นะฮะไม่เกี่ยวกับการเมืองนะอันนี้คือเรื่องของต้นไม้นะครับโอเคครับคือวันนี้ผมบอกแค่นี้นะแล้วก็ถ้าท่านใดมีความสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องขุยมะพร้าวเออตรงนั้นขุยมะพร้าวทำยังไงกาบมะพร้าวทำยังไงในการอุ้มชูต้นไม้เนี่ยทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวทดลองดูนะครับโอเคนะเดี๋ยววันนี้ผมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไป ไปปลูกผักบุ้งต่อแล้วแล้วก็ไปดูข้างหลังว่าอ่ะผมทำอะไรไปถึงไหนโอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้มีความสุขมากๆมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จเก้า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 ทุกประการครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ